ตอนนี้อยู่กับพี่แบงค์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
พี่มอสค่ะ
ให้หน้าสวยหล่ออะไรเงี้ยแปะหน้าปวดเข่าก็แปะที่เข่า
ไม่อะตรงไหนว่างหนูก็แปะ
ท่านก็เปิดมา ปึ้ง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 กลายเป็นอ๋อพญายมราชท้าวเวสสุวรรณหลังจากนั้นผ่านไปประมาณแบบ สองสามอาทิตย์อะไรเงี้ยเราตื่นขึ้นมา เราก็เห็นพญายมราชอะขี่ควายแล้วก็มองไปที่เรา
ขี่ควาย แล้วก็มองไปที่เรา
ไหนดูดวงดูดวงนี้นั่งสมาธิแล้วมีตอนนี้ยัง
ทีเนี้ย
อ่าลองคิดที่พี่คิดว่าหนูมีตอนไหน
อ่ะดู ดูโง่เฮงดูโง่เฮง
จะได้เร็วๆนี้แล้วป่ะ
สวัสดีค่ะพบกับ Channel Kamsing Family นะคะทุกคนวันนี้เป็นคู่จิ้นสายวายถามว่าเบนรู้จักได้ยังไงเพราะว่าพี่เขาเนี่ยไปงานเลี้ยงปีใหม่ของช่องวันรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เลยแบบคุยกันจิปาถะใน ดี เอ็ม แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเราอ่ะมูเหมือนกันเผื่อแฟนคลับพี่เขาที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะจะได้รู้ว่าพี่เขามูยังไงเออแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าไม่ได้มูก็ดูแล้วก็มามูตามได้เผื่อแบบชีวิตจะดีขึ้นวันเนี้ยเวลาที่เบสมูอ่ะเบสจะขอเรื่องเงินกับงานอะไรเงี้ยความรักก็ขอ
มูยังไง
<laughs> แต่ยังไม่มา
นึกว่าจะไม่พูด
อ้าวก็ต้องพูดความจริงแกว่า
เออ เออ
ขอทุกเรื่องขาดเรื่องเดียวที่ยังไม่มาเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นวัดนาคปรกซึ่งเบสเกิดวันเสาร์พอดีเบสก็เลยบอกพี่แบงค์ว่าที่วันนี้เบสสนใจก็เลยนัดกันมาที่นี่นะคะเดี๋ยวรอเจอเขาแล้วก็เดี๋ยวไปไหว้พระกันค่ะทุกคนไปค่ะ
A few moments later.
ตอนนี้อยู่กับพี่แบงค์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มอสค่ะ ต้องให้พี่เขานำเพราะว่าเบสไม่ค่อยมา
ไม่จะบอกว่าไม่ไม่เคยมาแบบจริงจังเหมือนกันก็เป็นครั้งแรกๆแต่แค่ว่าคนอ่ะแนะนำมาเยอะว่าที่เนี่ยดีมาก
ให้หนูพูดไปแล้วว่าคนอาจจะไม่รู้ว่าพี่อะมูต้องให้พี่เขาสอน
มูหนัก มูหนัก
หนูว่าต้องอยู่ริมนะแล้วก็อยู่ขั้นกลางอะไร
ขั้นกลาง
วะ
ก็คือพอเราขึ้นมาเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็จะได้อันนี้มา
สักการะปู่ชูเชิญนะครับธูปเทียนทั่วไปซ้ายมือ
แล้ว
อ่า
เหรียญเทียนมงคลเสริมธาตุเสริมลาภหนุนราศีเชิญ
เราก็จะได้ เขาเรียกว่า
ทอง
ขวามือนะครับ
ทองด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาแปะทองให้แปะพระพุทธรูปก่อนซ้ายขวาแล้วก็แปะ
ตรงตรงกลาง
องค์องค์ตรงกลางพอแปะเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปขอพรกับองค์หลวงปู่ชูอีกทีนึงโอเคเริ่ม
นำได้ดีมาก
เออพูดตามจบ
ตรงนี้นะตรงนี้นะ สมมติเราแปะขาใช่ไหมขาขาเดินดีอะไรเงี้ยสมมติเราปวดปวดเข่าอยู่ก็แปะที่เข่า
เออ ใช่
ไม่คือตรงไหนว่างก็แปะ
อยากให้หน้าสวยเมื่อก่อนตอนเด็กอันนี้เรื่องจริงนะอยากให้หน้าสวยหล่ออะไรเงี้ยแปะหน้า เพราะรู้สึกว่าจะทำให้หน้าอวบอิ่มมีเต็มไปด้วยราศีของอะไรเงี้ย
จริงเหรอ อันนี้คือเทคนิคเหรอ
ใช่ ใช่แล้วเวลาสมมติสมมติว่าพระไม่ได้องค์สูงมากก็แปะที่หัวจะได้แบบสูงส่งเออนั่นนี่ใช่
สมองจะได้แล่น สมมติว่า
อ๋อไม่อะ
คิดเอง
ตรงไหนว่างหนูก็แปะ
แต่จริงๆอันเนี้ยถูก แต่คืออย่างอย่างเราคือด้วยความที่แบบ
อันนี้เหรอ
คิดเยอะเออคิดเยอะ
คิดเยอะเกินคิดเยอะ แกกอบฉันหมด ถ้าได้ได้พร้อมกัน
ลอกกันบ้านอย่างเดียวหนู
จะบอกว่าอีกเรื่องหนึ่งอันเนี้ยเป็นความเชื่อของเราเหมือนกัน สมมติว่าเราอะ
ว่า
สมมุติว่าเราอะโปรโมทท่านใช่ไหมหมายว่าลง ไอ จี อย่างเงี้ย
อืม
แล้วมีคนมาไหว้ท่านเยอะจากเราอะเราจะได้ไปด้วยนะ เพราะเหมือนกับก็มีก็เราเราทำให้แบบคนมาทำบุญกับท่านมากขึ้นรู้จักท่านมากขึ้น
เราช่วยทำบุญไง
เอาละ เดี๋ยวเบนจะลงรูป
อะไรแบบนั้น ทีนี้ลงไม่หยุดเลย
หนูอ่ะพูดมาว่าพี่อ่ะประสบการณ์เยอะไหนแชร์สักเรื่อง
อ่า
เกี่ยวกับ การมู
จริงๆอ่ะ ถ้าแชร์เนี่ยคลิปนี้อาจจะยาวห้าวัน
เออแต่อ่ะผมขอเล่าจริง
คือค่อนข้างหนัก
ผมขอเล่าก่อนพี่เบสจำจำที่เขาบอกว่าให้นั่ง
อืม หนูเป็นน้องทุกคนชอบเรียกหนูพี่อ่ะ
เป็นผมเป็นน้องพี่
ใช่เหรอพี่มอสอายุเท่าไหร่
หกขวบ
<laughs> ไม่ใช่
แกอายุเท่าไหร่แกต่ำกว่าหกอีกเหรอ
ยี่สิบสาม
โอ้โหโตกว่าตั้งเยอะ
เป็นเป็นน้องเอ้ยผมเป็นน้อง
พี่มอสอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
อ่ะที่พี่แบงค์เล่าให้หนูฟังอะอะไรนะพ่อของพี่อะทำไมถึงมาเป็นพ่อลูกกัน
อาคือเราอะไปดูดวงมาทุกคนคือปกติผม
อื่ ม
อ่า
ก็จะไหว้ไปเรื่อยมูไปเรื่อยเลยแล้วก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตเรามันไม่แบบจึ้งสักทีไม่ปังสักทีเหมือนเราอาจจะแบบเขวแล้วก็ทำเยอะมากใครทำอะไรก็เชื่อเชื่อไปหมดเราเราถามเขาก่อนว่า พระที่เป็นแบบพ่อของเราหรือว่าเป็นดูแลดวงวิญญาณของเราหรือว่าเป็นคนที่ปกปักรักษาเราอะ
พระที่เราต้องไหว้อะไรเงี้ย
คือใครท่านก็เปิดมา ปึ้ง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 กลายเป็นอ๋อพญายมราชท้าวเวสสุวรรณ
อืม
เราก็ไปไหว้ไหว้ไหว้เสร็จแล้วทริคของท่านก็คือห้ามขอเพราะพญายมราชเนี่ยท่านเป็น feel เหมือนครูเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาอะไรไปเซ่นไหว้อะครูจะไม่ชอบการแบบติดสินบน
อืม อืม
แล้วมันก็จะมีแบบ ช้างม้าแล้วก็ควายทุกคนบอกว่าให้ให้เราไหว้ช้างเพราะช้างคือความยิ่งใหญ่การขี่ช้างคือมีอำนาจมากๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าไม่ได้มันไม่เท่
อ่า อืม อยากขี่อะไร
ไหว้ควายเอาควายมันสีดำมันเท่อะเราก็เลย
เออ
อ่า
ไหว้ควายไปให้ท่านตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรเลยก็ท่องบทตามที่เขาเขียนไว้ตรงนั้นเลยแล้วก็แบบรำลึกจิตถึงท่านไหว้ควายท่านเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นผ่านไปประมาณแบบ สองสามอาทิตย์อะไรเงี้ยเราตื่นขึ้นมา เราก็เห็นพญายมราชอะขี่ควายแล้วก็มองไปที่เรา
ขี่ควายแล้วก็มองไปที่เรา
หมายถึงสลึมสลือตอนตื่น
สลึมสลือ สลึมสลือขึ้นมาแล้วก็เห็นท่านอะมองมาที่เราหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าอุ๊ย
อืม
งมงายแล้วฉันงมงายแล้วฉันต้องเปิดอินเทอร์เน็ตดูว่ามันมีไหมที่เขาขี่
อาจจะ
มันมีอยู่จริงี
ไม่ม
อาจจะดูรูปแล้วคิดไปฝันนู่น
ไหม
เออไม่มีจริงๆทุกคนแล้วหลังจากนั้นอะ
นี่
อืม
ก็เริ่มเชื่อมาโดยตลอด แล้วก็กลับไปจันทบุรีไปถ่ายมองเบลกับหมอนี่แหละไปที่จันทร์แล้วก็เหมือนพระที่รู้จักกันตั้งแต่เด็กอ่ะเขาก็บอกว่าอ่ะของเนี้ยเป็นของเองมาตั้งนานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้เองแล้วก็หยิบให้เราปึ้งแล้วเราก็หยิบออกมาแล้วก็เหมือนมันมีซองอยู่ใช่ป่ะเราก็เอาแกะซองออกกลายเป็นมีดพญายมราชท้าวเวสสุวรรณ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะแบงค์อาจจะโดนของนะหรือเพื่อนๆอาจจะโดนของ
เรื่องนี้เรื่องนี้เออเออเออ
อาจจะโดนของเพราะฉะนั้นน่ะให้เอามีดเนี้ยท่องคาถาตามนี้วนน้ำสามรอบ
เพื่อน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 นับหนูด้วยปะ
นับหมด
โอเคอ่ะต่อต่อต่อ
วนน้ำสามรอบใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าให้ทานได้เลยหรือเอาไปอาบแล้วของจะหายไปเลยเพราะว่าเขาบอกมีดอันนี้แรงมากห้ามให้ใครหยิบเด็ดขาดแบงค์เป็นคนเดียวที่สามารถจับสิ่งนั้นได้
อืม
ไปไหว้อะไรนะพญายมราช
อืม
แล้วก็กลับมาปุ๊บก็เลยจึ้ง
จึงทุกคนจะบอกว่าหลังหลังจากหลังจากที่ไหว้ท่านคือจึ้งมากเลยแล้วก็เราก็เล่นเรื่องมังกรกินใหญ่ด้วยกัน
ปังขึ้น
อืม
อืมแล้วก็
หลังจากนั้นก็แบบจึ้งขึ้น fever มากหลังจากนั้นก็เหมือนแบบจึ้งมาโดยตลอดแล้วก็ปังมาโดยตลอดอะไรเงี้ย
fever เลย เอ้ ย
จริงๆมีอีก
เห็นไหมล่ะ
อยากไปเลยอ่ะ
หลายเรื่องนะที่ทำให้เชื่อแต่ว่าไม่อยากเล่าเยอะ
หมอดูคนนั้นอยู่ไหน
หมอดูคนนั้นหรอจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องหมอดูคนนั้นคือจะดูกับใครก็ได้แล้วก็ถามว่าเราต้องไหว้ใคร
ทำไมอ่ะ
คือถ้าเรามูเกินไปจนเกิดทุกข์อ่ะอันเนี้ยไม่ดี
อ่า
บางคนแบบมีเงินหนึ่งล้านบาทก็ทุ่มไปเลยหนึ่งล้านบาทมีหนึ่งแสนบาทก็ทุ่มไปเลย
อ่า
อันนี้เป็นบาปละ
หนึ่งแสนบาทอันเนี้ยมันทำให้เราเกิดทุกข์เพราะฉะนั้นอ่ะการทำบุญหรือการมูเตลูต้องทำให้เราเกิดความสบายใจและความสุขเพราะฉะนั้นถ้าเราทำ
อืม
ความรู้
แล้วเกิดความสบายใจอ่ะนั่นแหละจะยิ่งได้
เออ
ใช่
อ่ะก็จบเรื่องนี้ว่าปังจึ้งขึ้นแล้วเรื่องอ่ะเรื่องของ
มันอยู่ในยุคที่เป็น
ไอทีอ่ะ
ไอทีแล้วเพราะฉะนั้น
เออ
อืม
เราก็เรื่องพวกนี้มันก็ค่อนข้างไกลตัว
มันจะเป็นสมัยก่อนมากเรื่องพวกเนี้ย
ทีเนี้ย
เขาจะเป็นคนโดนเขาจะเป็นคนที่คิดตลอดผมจะเป็นคนขัดว่าไม่จริงหรอกแบงค์ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกอะไรเงี้ย
ใช่ เธอรู้ไหมว่าวันไหนที่วันไหนที่อยู่ดีเราเป็นคนที่สดใสมากแบบมองก็จะรู้ทุกคนก็จะรู้ว่าเราเป็นคนที่สดใสแบบร่าเริงมาก
อ่า
อยู่ดีเราจิตตกจิตตกไปเลยแล้วก็คิดแต่เรื่องที่แบบเป็นลบ
ลบ
ก็เลยแปลกมันก็เลยแปลกใช่ปะ
เรารู้สึกว่าเออ คนรอบข้างมองว่าแปลกแต่เราไม่รู้ตัวว่าเราแปลก
อ่าแล้วแล้วแล้วทำไง
เสร็จปุ๊บ ก็เลยคนเข้ามาบอกเอ้ยเป็นไรหรือเปล่าเราก็เลยอุ๊ยนึกขึ้นได้ก็เลยลองไปวนดูใช่ป่ะเราก็ทำดูมันเกิดความสบายใจอ่ะ
ก็คือเอามีดอันนั้นที่เขาบอกว่าไว้ใช้แก้ของไปวน
ใช่
แล้วพอวนเราก็เป็นคนที่ nice เหมือนเดิม
มันก็ไม่ถึงขั้น nice ขึ้นมาเลยนะแต่แค่ว่ารู้สึกสบายใจขึ้นรู้สึกดีขึ้นแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าทำไมเราต้องคิดแบบนั้นเหมือนตอนนั้นเรารู้สึกว่าคิดแบบนี้ถูกต้องแล้ว
ดีขึ้น มันเหมือนมันลืมตัวเองปะ
เออ
ๆอะไรเงี้ยไปบางทีออกงานเยอะออกงานเยอะเจอคน
มันจะเป็นเบอร์เบอร์
อืมออกงานเยอะใช่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
เยอะ อืม
ก็จะมี feel แบบคือแฟนๆอ่ะก็จะมีหลายแบบบางทีเขาให้แบบเขาให้ของเรามาใช่ป่ะแล้ว
อืม มีทั้งคนรักแล้วคนแบบ
เออมันก็มีคนรักที่รักถูกวิธีแล้วก็รักที่ผิดวิธี
มันจะมีรักอย่างนี้เหมือนหนูก็เคยอันนี้ขอแชร์นะงดดราม่านะทุกคนมัน feel แบบว่าอยากให้เราอะคู่กับคนนี้ก็เอาของมาให้เรากินเพื่อให้เราหลงรักคนนี้
อื
จะได้คู่กันไปตลอดเนี่ยออกปะ
มอืม
feel อย่างนั้นปะ
ก็เราเป็น feel นั้นแล้ว
แล้ว
แต่ก็ไม่เคยโดนอะไรใช่ไหมแบบก็ยังก็ตั้งแต่นั้นมาก็คือครั้งเดียวแล้วก็ไม่เป็นไรอีกเพราะว่าเวลาจะกินอะไรก็ใช้
ก็ อืมไม่เคยไม่เคยโดนเลย เพราะว่าจริงๆนะต่อให้ไม่มีของศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยที่บ้านอะ
อืม
ถ้าเราคิดดีทำดีมันเป็นโล่ป้องกันเราอีกระดับหนึ่ง
ใช่ทำบุญทำบุญ
ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเราโดนของเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ต้องทำบุญหนักขึ้นเพื่อที่เพื่อที่จะแบบเขาเรียกสะเดาะเคราะห์อะ
ใช่ใช่กินมังอ่ะหนูเคยได้ยิน
จริงเหรออันนี้ไม่รู้
จริง จริงเขาบอกว่าถ้าโดนของแล้วอยากแก้ของให้กินมังนี่ก็เคยกินมังมาละ
จริงเหรอแล้วดีขึ้นเลยไหม
จริง ดีปะล่ะแล้วพี่ว่าหนูดีขึ้นปะล่ะ
ดีขึ้น เอาเป็นว่ารู้กัน
เกลียดดีปะล่ะ
อยากจะ อยากจะมูอะไรเงี้ยก็ก็ลองก็ลองหาที่ที่ทำแล้วสบายใจดูแนะนำเป็นแบบนั้นดี
เห็นปะ
อืม
กว่า ไม่จำเป็นเลยนะที่จะต้องไปที่ที่ดังหรือมีชื่อเสียง
อืมใช่
เพราะเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าอะไรปะ
ว่า
สมมติว่าเราเปิดร้านค้าร้านหนึ่งเป็นร้านน้ำ
อืม อืม
แล้วมีเราขายน้ำแล้วขายดีมากแล้วเราอ่ะไปแล้วแล้วลูกค้ามาต่อซื้อมาซื้อน้ำเราใช่ปะ
อืม
คนที่ต่อไปถึงตรงนู้นก็จะได้ที่หลัง
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องรอคิวเหมือนกับเราไป
<laughs>
เหมือนกับเราไปวัดอ่ะ
อย่างนี้ มาเป็นพันคนก็รอ
เรารอไปเลย
ก็รอคิวเพราะฉะนั้นอ่ะเอาง่ายๆอ่ะเทพท่านก็คงเป็น
มาเป็นล้านคนอ่ะวันเนี้ย
feel แบบอา list แล้วคนนี้เหมาะกับอะไรเหมาะอะไรแล้วบางทีมันเหนื่อยนะมานั่งเขียนว่าอุ้ยคนนี้เหมาะอันนี้
<laughs> เกลียด เกลียด
มันต่อคิว เฮ้อมีเรื่องนึง อันนี้อีกเรื่องนึงแต่จะหมดละ ช่วงโควิดใช่ป่ะเป็นช่วงที่แบบคนไม่ค่อยไปวัดเพราะว่าคนไม่ออกจากบ้านแล้วกลัว
อืมอืม
เราอ่ะก็คือแอบไปออกเอ่อศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานสังฮีแล้วเราก็ไปไหว้ท่านเธอรู้ว่าไม่มีคิวเลย
อืม
แล้วเราขอท่านเราได้เลย เราไปกับเพื่อนสามคนทุกคนฟังนะไปกับเพื่อนสามคนผู้หญิงสองคนแล้วผมอีกหนึ่งคนใช่ไหมเป็นทั้งหมดสามคนไปที่สะพานสังฮี
อ่า
แล้วก็ไปไหว้แล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีซึ่งผมอ่ะไม่รู้ว่าใครอ่ะขอเรื่องอะไรเลยนะ เสร็จปุ๊บ ของผมอ่ะ เซียมซี มันพูดว่า ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดความเครียดจะทำให้ทำทุกอย่างไม่สำเร็จ
อืม
กำลังจะดังแล้ว เราก็รู้สึกว่าอุ๊ยก็ก็เข้าใจได้แต่อาจยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้น
อ่า
เพื่อนอีกคนนึงปึ้งลงมาเปิดเปิดมาปุ๊บ ประโยคแรกคือขนลุกเลยประโยคแรกคือ สมบัติของเองอ่ะจะเป็นของเองขึ้นศาลแล้วจะชนะ คือพ่อนางเสีย แล้ว
มีญาติ
แล้วมีญาติแล้ว
กำลังขึ้นศาล
ใช
กำลังขึ้นศาล่ต่อสู้กันเรื่องคดีว่าใครจะได้สมบัตินั้นไป
อยู่ แสดงว่าเซมซีนั้นเป๊ะเป๊ะ
เป๊ะมาก
เป๊ะ
ตรง
แต่เป็นเป๊ะที่แบบไม่ได้พูดไปเรื่อยแบบไม่ได้เป็น
แบ่งเป็นสัตว์หรือเป็นส่วนแล้ว
ไม่ได้เป็นกรไม่ได้เป็นกร
เออ
ใช่
คือไม่ได้เป็นกรแบบอะไรไปเรื่อยแต่อันนี้คือเขียนจนเฮ้ยนี่เขียนให้เลยปะเนี่ยอีกคนนึง
เออ
ตึงตึงตึงปึ้งเซียมซีเปิดออกมาบอกว่า ถ้าคิดจะมีแฟนอ่ะหยุดคิดซะ ให้ใช้ปากในการทำงาน
อันนี้หมายถึงเจมซีไม่ใช่หมายถึงเบสเนาะ
ในการทำซีไม่ใช่หมายถึงเซียมซี
<chuckles>
พอรู้ป่ะ
หยุดคิดซะแล้วมองหน้าเบส
<laughs>
พอรู้ป่ะซึ่งเขาเป็นเพื่อนกันซึ่งนางอ่ะอยากมีแฟนมากนะอยากมีแฟนแบบทุกบ่นทุกวันอยากมีแฟน
เออ
แล้วเขามูหนักมากถึงขั้นที่เราไปถ่ายรายการกันไปทุกจังหวัดเรามีรายการด้วยกันเนาะก็ไปทุกจังหวัดเขาบอกว่าถ้าไปจังหวัดไหนไปหัวเมืองเดี๋ยวนี้ศาลหลักเมืองต้องมีพระประจำเมืองต้องไปเราไปไหว้บอกว่าขอพรพระว่าขอให้ แบบพระประจำเมืองเนี้ยให้ทุกคนได้เห็นว่าเราอ่ะมีแบบมีซีรีส์อยู่นะให้ซีรีส์เราดังในเมืองนี้อะไรเงี้ยไปทุกจังหวัดแล้วก็ไปไหว้ตามหัวเมือง
เออ แล้ว engage หลังบ้านอะ
ซี อี โอ รักแล้วเนี่ย
ไปไป
ซี อีโอ ไม่ต้องทำการตลาด
<chuckles> ใช่
จริงฉันทำกระดาษให้ละ
<laughs> ซี อี โอ รัก
แล้วทำไมรู้ป่ะฉันไปดูหลังบ้านอะว่าคนดูซีรีส์มาจากจังหวัดอะไรมันจะบอกเป๊ะเธอมันขนลุกตรงนี้จริง
มาจังหวัดอะไร เป๊ะตามที่ไปไหว้
เออ
ไม่หมายถึงว่าดีค่ะที่พี่มาแชร์เพราะว่าคนยังไม่เห็นไงก็เลยดูช่องนี้แล้วก็
ใช่
แชร์กันเยอะๆนะคะ
แต่อยากจะบอกคนที่ติดตามน้องเบสเลยว่าแบบน้องเป็นคนที่น่ารักมากคือแบบ
ทำไมอ่ะ เวอร์อีกแล้วชมอีกแล้วในรายการคุณก็ชมตอนนี้ชม
เออ
ก็อยาก
เวอร์ดีนี่เวอร์
อีกแล้ว เวอร์มาก
<laughs> ไม่อยากอยากบอกทุกคนให้รู้เลยว่าเขาไม่ได้เป็นแค่หน้ากล้องอย่างเดียวหลังกล้องเขาเป็นแบบนั้นจริงๆอย่างเช่นแบบ
เวอร์
อืม
เราอ่ะเคยบอกไปในรายการระบายกับแบงค์ว่า
ใช่
เราสำหรับเราอ่ะเรารู้สึกว่ายูอ่ะดังมากดังแบบดังมากดังจนแบบไม่จำเป็นต้องหันมาสวัสดีเราเลยก็ได้
อืม
เวอร์
เออเออเออ
จริงๆเราเรามีความรู้สึกงั้นเพราะเราเราเราเข้าตอนนั้นที่เราไปงานเลี้ยงช่องวันอ่ะเรารู้สึกว่าเราตัวเล็กมากเราก็นั่งของเราไม่กล้าเดินไปไหนเพราะเรา
หนูก็ตัวเล็กเหมือนกันถ้าไปอยู่จังหวัด
ไม่เธอดูแบบเป็นใครมากเลยใช่ป่ะแล้วเสร็จแล้วแล้วเขาก็เข้ามาแบบสวัสดีพี่แบงค์เราอุ้ยจำเราได้ด้วยน่ารักจังเลยเอาไปเล่าให้เพื่อนทุกคนฟังหมดเลย
สวัสดีพี่แบงค์
แบบน่ารักมากน่ารักมากจริงๆวันนี้
โอเคประมาณนี้โอเคค่ะก็ติดตามพี่ๆได้มีให้ฝากอีกทีนึงซีรีส์
ซีรีส์ก็ ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับมังกรกินใหญ่ Big Dragon The Series นะครับเข้าไปใน YouTube ก็ดูได้เลยแต่ถ้าอยากดูเวอร์ชันแบบแซ่บๆ uncut ก็ใน
อันคัท
iQIYI เป็นแอปพลิเคชันสำหรับดูซีรีส์นะครับแล้วก็เออเราจะมีเรื่อง
ใช่
แล้วเรื่องใหม่เรื่องใหม่
ใหม่ด้วยก็เดี๋ยวน่าจะ on ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนี่แหละก็
ใช่ปลายปี
เออช่อง
คือเรื่อง
นี้
เดียวกัน
เพียงชาลัยนะครับ Sunset X Wife Pilot ก็ปล่อยไปแล้วนะทุกคนใครอยากรู้ว่ามันจะเป็น
Sunset X Vibe
mood feel ไหนก็เข้าไปใน YouTube ได้นะครับก็น่าจะมาประมาณปลายปี
ไอจี TikTok Facebook
ไอจี
ไอ จี TikTok ของผมนะครับ มอสหลง
TikTok TikTok พูดเหมือนหนูเลย
TikTok M O S L H O N G มอสหลงทุกแพลตฟอร์มเลยอ่า YouTube ชื่อว่ามองเบี้ยว
ก็ มองเบียว
ทำไมถึงมองเบี้ยว
อุ้ยเห็นไหมล่ะ
เอ้ยแต่ก็ไม่ถามนะ <laughs> อ่ะมองเบี้ยวมองเบี้ยวย่อมาจากท่องเที่ยวบวกกับมอสแบงค์เป็นมองเบี้ยว
เหมือนอ่องกับเอี้ยวมาใส่มอม้าก็
ใช
บอ่มามอม้าออกบอมา
เครียดมา
เป็
<laughs>
กเครียดสู้
นมองเบี้ยว
จี TikTok
ไอจี TikTok คือ
ฝากมองเบี้ยวแล้วก็โซเชียลส่วนตัวนะครับก็คือ isbanky ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันก็เข้ามาติดตามได้ครับ
ใช่
ถ้าจะชวนไปม่องเบี้ยวไปแบบพวก extreme พวก
หนูได้ชวนหนูได้เลย
ชอบไหม Extreme
ปีนป่าย
ได้ได้
ลงน้ำลงห้วย
หนูชอบ adventure ชอบ
เข้าป่าลงห้วยละได้หมด
ได้หมด
แล้วก็ทั้งทั้งเขาคือมีเราอยู่เต็นท์เดียว
ไม่ถ้าจะไปนอนเต็นท์อย่างนั้นนะเดี๋ยวรอหนูมีแฟนก่อน
เอ้ยน่าจะได้เร็วๆนี้แล้วป่ะ
ได้ไปไหมอะ ได้ไปนะ
ต้องไปมูไหน จะมีแล้วปะไหนดูดวงดูดวงนี้นั่งสมาธิแล้วหนูจะมียัง
ถ้า ทีเนี้ย มันอยู่ที่คนเธอฉันก็ไม่ได้เป็นหมอดูไหม
อ่ะลองลองลองสสกินนิดนึงอ่ะ
ไอ้ลอง
อ่าลองคิดที่พี่คิดว่าหนูมีตอนไหน
อ่ะดู ดูโง่เฮงดูโง่เฮงว่าจะมีแฟนเปล่าอ่ะ เร็วๆนี้
ก็เสียใจอ่ะ
เออเอ้ย
อันนี้น่าก็เสียใจ
กลัวหนูเสียใจ
ยังไม่ใช่ในอาทิตย์นี้แน่ๆ
โอ้ยจะเป็นอาทิตย์ต่อไป
เร็วไปอาทิตย์เนี้ย
แล้วก็ยังไม่ใช่เดือนนี้
เดือนไหน
พอฉันรู้สึกมีความรู้สึกว่าจริงเธอเธออะอยากอยากมีแฟนใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเธอชอบใช้ชีวิต ที่มีความสุขกับตัวเองอยู่
อ่าเฮ้ยคุณหมอดูอยู่นะ
เออเออ
สามเดือน
เดือนนี้เดือน
ป้ายผมว่าปีหนึ่ง
เดือนนี้สิงหา กันยาตุลาพฤศจิเหรอ
พฤศจิประมาณพฤศจิพอพฤศจิมันเป็นช่วงเดือนที่ราหูอ่ะ ออกและการงานการเงินความรักจึ้ง
ก็คือจะมีแฟนละ
ตั้งแต่พฤศจิเป็นต้นไปฉันว่าเธอน่าตอนนั้นอ่ะ น่าจะไม่เป็นแฟนแล้วไม่ก็เริ่มกุ๊กกิ๊กละ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายไว้เจอเราในอะไรนะม่องเมี่ยว
ครับ มอง
มอง
ม่อง
เบี้ยว
เบี้ยว
ตายละ
เพิ่งบอกมาตะกี้
มองเบี้ยว